โอ้
เออปอกก่อน
โอ้ต้นใหญ่นี้ก็สวยเอามาจากไหนอีกต้นนี้อ่ะ
ไหนนานแล้วตอนนั้นตาไม่เอา
โอ้
เอาต้นใหญ่มาเลย
วันนี้รู้ไหมทำไมมาหา พี่เดี๋ยวว่าผมลืมอะไรอยู่เนี่ย
ดีนะ
<laughs> ผมลืมดินพี่ ไม่ได้ผมจะเอาขึ้นห้างแล้วสวยแล้ว โอ้ ต้นนี้ก็สวยตัดแบบนี้ โอ้
เอาไงสวัสดี
เอา สวัสดีครับยินดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับบอนไซพี่เดี่ยวเนาะ นะครับ เว้นว่างจากการขับเมคโครก็มาดูวันนี้นะครับวันนี้ตอนเย็นๆครับของวันนี้นะครับพามาดูบอนไซนะครับของพี่เดี่ยว นะครับ ตอนหลังเลิกงานเนาะตอนเย็นๆนะครับ บอนไซเดี๋ยวทีเด็ดมักไฟเดี๋ยวเราไปพาไปชมกันนะครับ ก็บอนไซหลายต้นนะครับก็เกือบ50-60แล้วนะครับแทบจะไม่พอที่ปลูกแล้ว แต่ทำรู้สึกว่าสวยนะครับนี่ เดี๋ยวพามาดูต้นสวยพี่น้อง ต้นที่ว่าผมไม่เอานะครับ ต้นที่ผมไม่เอาใช่ไหมเนี่ย นี่ กี่เดือนแล้วครับพี่เดียว
5 เดือนได้ตอนนี้
ต้นนี้5 เดือนครับ เนี่ย5 เดือนแล้วดูโอ้ เสียดายเลยนะครับ
ของเพื่อนเมียตรงนั้นนั่นนะ
เพื่อนไม่เอาครับผมไม่เอานะกับเซเล ไม่เอามีแต่อันสวยหมดนะครับนี่ โอ้ แล้วไอ้ ต้นลูกนั้นอยู่ไหนพี่เดียว ไอ้ที่ว่าเอา ไอ้วันนั้น ไปไหนแล้ว
อะไร
ไอ้ต้นที่ว่าทาสีเล็กๆลูกเล็กอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ ครับนี่ มาดูเนาะนะครับ ต้นนี้สวย โอ้ต้นนี้ก็สวยเลยแต่งสวยเลยนี่ก็ดี ต้นนี้ก็สวย รู้สึกว่าจะสวยเยอะสวยกับทุกต้นครับเริ่มสวยหมดแล้วเริ่ม อายุก็ประมาณ เยอะสุด5 เดือนเนาะพี่เดียวเนาะ5 เดือนครับเนี่ยเริ่มทำมาก็5 เดือนแล้วนะครับ หลังจากทำแรกๆครับเนี่ยลูกแรกๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับโอ้ สวยนะครับก็5 เดือนผ่านมาครับ ลูกแรกครับนี่คือลูกแรกนะครับหลังจากนั้นมันก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะครับ เป็นว่างเนาะ ก็จะซิวไปสักต้นอยู่ครับวันนี้นะครับเรากำลังหาดูอยู่ นี่
นี่ดูเด็กอนุบาล เด็กอนุบาล
นี่ครับ มาดู
สอยมาเพาะ
นี่
เด็กอนุบาลทั้งนั้น
เนี่ยเด็กอนุบาลครับเนี่ยดูนะครับ นี่ แต่ละต้นพี่น้องมาตั้งแต่เป็นนอนะครับเนี่ย มาตั้งแต่เป็นนอแหลมๆเล็กๆนะครับมาเพาะเองนะครับเนี่ย จนเผลอแป๊บเดียวเป็นทรงแล้ว ใช้เวลากี่เดือนนะครับพี่เดียว
นี่3 เดือนได้มั้ง
นี่3 เดือนครับมาจากเป็นนอนะครับนอเล็กๆนะ
ไอ้นั้นไม่มีหน่อเลยนะ
บางตัวก็ไม่มีนอเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลย สวยโอ้นี่ครับ3 เดือนนะครับถึงได้แบบนี้ โอ้ ดู สวยพี่น้อง นี่3 เดือน ตั้งแต่ผมเห็นแรกๆใช่ไหมพี่ ระหว่างใส่ดินกับใส่น้ำอะไรสวยกว่าดินนี่
นั่นดิน
ใส่เป็นดินสวยกว่าเนาะ
ราก
ลาก
สมบูรณ์
เนี่ยพี่น้องโอ้ เนี่ยต้น3 เดือนครับ3 เดือนได้เท่านี้แหละ จากที่เป็นหน่อสวยเนี่ย โอ้ต้นนี้ก็สวย โอ้รู้สึกว่าจะเข้าตาต้นนี้เลยพี่เดียว นี่ โอ้สวย3 เดือนครับเนี่ยชุดนี้3 เดือน
นี่ดูพวกแช่น้ำ
ครับ
อันนี้ประมาณเดือนกว่าแช่น้ำ
โอ้ เดือนกว่า แต่แช่น้ำมันไปเร็วกว่าใช่ไหมพี่ โอ้
มันอยู่ที่พันธุ์มันด้วย บางต้นก็ไม่เดินนะ
ครับ
นี่ดูพวก4 เดือน
นี่
โอ้ยปาด
โอ้ เอ๊ะ ในวิดีโอนี่นะโอ้ เดี๋ยว กี่เดือนนะตัวนี้อ่ะ
นี่พวกนี่ตอนนี้นะ4 เดือน
โอ้
อันนี้ชุดแรก
โอ้ ออด โอ้
เอายาวอีก เอาไว้แก่เลยเอาไว้ม้วนในนี่เลย
ครับ แสดงว่าไปในน้ำมันดีกว่าพี่เดียว ในน้ำกับ ถ้าอยู่ในน้ำมันจะแตกแบบนี้หรอหรือไม่เกี่ยว
อยู่ในน้ำมาแตก
ในน้ำมันแตกในดินไม่แตกไง
แต่มันแก่จ้าพี่ว่า
ครับ
อยู่ที่ดินด้วย
อืม
แต่ถ้าดินทราย
อ่า
นี่ดินพื้นนี่
อ่า
รากไม่ค่อยเดินแต่ว่ารากแก่
อ่า
รากออกไปเยอะแต่รากแก่
ถ้าดินทรายไง
ดินทราย
แต่ถ้าว่าดินเนี่ยดินพวกไอ้ดินดำดินอะไรมัน
ในรากออกดีแต่ว่า
ลาวดี ครับโอ้ ก็อายุเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ5 เดือนเนาะก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยทั้งหมดนี้คือ5 เดือนนะครับที่ทำมานะครับ ก็ต้นแรกในนี้นะพี่น้องนี่ต้นแรกต้น5 เดือนอายุเยอะกว่าเพื่อนนะครับ
ต้นแรก ต้นครูต้นครู
ต้นครูนะครับนี่คืออาจารย์ต้นแรกนะครับ ต้นที่ผมไม่เอานะครับ นี่อายุเยอะสุด5 เดือนนะครับ ก็ไล่มาเป็น3 เดือน4 เดือน5 เดือน1 เดือนนะครับ แต่ว่านี่ โอ้ สวยหมดเลยนะครับ ใบเขียว นะครับ นี่แต่ผมชอบชุดนี้พี่น้อง เนี่ยชุด3 เดือนนี่แหละโอ้ นี่ชุด3 เดือนจากที่เป็นนอเนี่ย กับไม่มีนอเนี่ยได้เท่านี้ครับ3 เดือน โอ้อย่างสวยเลย เดี๋ยวโชว์ไหมพี่เดียว อย่างทีได้เนี่ย
รากไม่แก่เลย
เราเป็นแก่ทีครับ
รากเต็มหมดแล้ว อู้นี่เดินเร็วนี่ดูอะ
อืม
เมื่อวานในนี่มันยังติดนะ
ครับ
ไอ้นี่มันแข็งลงไปนะ
ครับ
มันจะ มันขึ้นมาเลยนี่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนมันยังติดกะลานี่
อ่า อ่า
แต่มันทิ่ม ไม่ทะลุเลย
ครับ โอ้
ไอ้นี่ออกใหม่เร็วนี่ออกใหม่นี่เพิ่งออก
หน่อไม้เนี่ย อยากรู้ความรู้อะไรครับกับทำเนาะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับอยากรู้อะไรนะครับเดี๋ยวตอบให้
ทำเล่นๆครับทำเล่นๆไอ้นี่มะพร้าวไม่เอา
ทำเล่นๆครับ มะพร้าวไม่เอา
แช่เล่นๆ
แช่เล่นๆครับเนี่ย
จะสวยอีกแล้ว
นี่ก็ หลังเลิกงานพี่น้อง ขับรถเสร็จก็มาทำบอนไซเล่นๆครับเดี๋ยวของผมสวยกว่าครับพี่น้องเด๋ยวรอดูของผมนี่ครับก็คือหลังเลิกงานนะครับกับพี่เดียว
เฮ้ยี ปันจีดปันจีด
ทำไปทำมาทำให้เล่นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับพี่น้อง กลายเป็นสวยไปเลยนะครับ แต่ต้นนี้ทีเด็ดครับ เนี่ยทีเด็ด โอ้ ต้นนี้เดี๋ยวรอโชว์ครับเนี่ยให้รากมันแข็งก่อนมันแก่ก่อนแข็งก่อนนะครับนี่ สวยต้นนี้สวย โอเคนะพี่น้อง มาชมครับ บอนไซมะพร้าวเนาะนะครับทำให้เล่นอายุก็ประมาณ5 เดือนแล้วนะครับไม่ใช่5 เดือนทำตั้งแต่ทำตอนแรกมาก็5 เดือนนะครับทั้งหมด จากทำไปทำมาทำนิดหน่อยกลายเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ จนไม่พอที่จะปลูกแล้ว โอเคนะครับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับบอนไซนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ อาชีพเสริมครับ ทำเล่นๆพอปลูกให้มันสวยมันงามเนาะนะครับ หลังจากขับเมคโครเสร็จ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ กับต้าเมคโครสเมอร์ Excavator นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ